สวัสดีช่วงเที่ยงของวันที่ สิบสอง เมษายนครับ มีงานมาฝากหนึ่งหน่วยงานนะครับ ช่วงเที่ยง ช่วงเช้าได้ไปหนึ่งหน่วยงาน แล้วก็ช่วงเที่ยงได้อีกหนึ่งหน่วยงาน อย่างที่บอกอยู่บ่อยๆ บอกอยู่ทุกๆวิดีโอนะครับว่างานช่วงนี้หายากนะครับ แต่ผมก็พยายามนะครับ พยายามก็ได้มาอีกหนึ่งหน่วยงาน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ งานที่ได้มา เที่ยงวันนี้ไปดูครับ งานจากเอสโซครับ สถานบริการน้ำมันเอสโซสาขานิคมแหลมฉบังครับ ต้องการพนักงานเติมน้ำมัน หนึ่ง อัตรา หนึ่ง อัตราเท่านั้นนะครับ หลายคนดูวิดีโอนี้ เป็น สิบ เป็นร้อย หรืออาจจะเป็นพันคนที่สนใจรีบนะครับ เพราะแค่หนึ่งอัตราเท่านั้นเลยนะฮะ รายละเอียดก็คืออายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปีครับ เพศชาย ไม่ต้องมีประสบการณ์ครับ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา สามารถทำงานเป็นกะได้ครับ มี โอ ที ประจำนะครับ หยุดสัปดาห์ละ หนึ่ง วัน รายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทขึ้นไป มีเบี้ยขยันเดือนละ แปดร้อย บาทนะครับ มีเงินพิเศษจากการขาย มีประกันสังคม มีชุดพนักงานฟรี มีโบนัสตามผลประกอบการครับ ขอคนที่ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้านะครับ ถ้ามีประสบการณ์ในปั๊มมาก่อนจะบวกเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาทเลื่อนกลับไปดูครับ จาก หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย และเบี้ยขยันอีก แปดร้อย นะครับ เป็นเท่าไหร่แล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ต่อเดือนแล้วนะครับ ยังไม่รวมยิบย่อยเล็กๆน้อยๆส่วนอื่นด้วยนะครับ เบื้องต้นก็ หนึ่งหมื่น ห้าพันสี่ร้อย แล้วนะ ถ้าคุณมีประสบการณ์นะครับ สนใจสมัครและสัมภาษณ์รู้ผลทันทีเลยติดต่อฝ่ายบุคคลครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ห้าเก้า เก้าหกห้าสี่ ครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ห้าเก้า เก้าหกห้าสี่ นะครับ Facebook ผู้ประกาศชื่อ เอสโซ แหลมฉบังนะครับ ก็ แบบนี้นะครับ เจ็ดโมงเช้า หนึ่ง เอ่อ หนึ่งคลิป หนึ่งวิดีโอนะครับ แล้วก็เที่ยงอีกหนึ่งวิดีโอ แต่ว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีจำนวนหน่วยงาน มีจำนวนตำแหน่งงานว่างไม่เท่ากันนะครับ ก็ฝากติดตามอย่างที่บอกแหละ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ช่องทางของเราเนี่ยนะฮะ จะมีช่องทางการติดต่อหลากหลายช่องทางมาก เดี๋ยวผมจะลงช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น Facebook เป็นเพจอะไรต่างๆนะครับ เผื่อคุณอยากจะติดต่อเป็นการส่วนตัวกับเรา เราจะลงไว้ให้ใต้วิดีโอนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ